กล้าลุยเล่าสู่กันฟัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโลตัส สีสมบัติ จำหน่ายและให้เช่าเต็นท์ ที่แอนทรีรีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
วันนี้รายการกล้าลุยเล่าสู่กันฟัง จะพูดเรื่อง การจะมีเลือกตั้ง ในประเทศไทย คือตอนนี้สภาก็ยุบไปแล้ว นะและต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ที่พรรคการเมืองก็เกิดขึ้นมาเยอะเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ที่ก็ตั้งพรรคการเมืองเนี่ยและอยากจะเป็นนักการเมืองเนี่ย เป็นเพื่อไปทำประโยชน์ ให้ประเทศและดูแลประชาชนหรือ บางคนตั้งใจเข้าไปเพื่อ หาผลประโยชน์ของตัวเอง นะตรงเนี้ย ประชาชนที่มีสิทธิ์มีเสียงนะตอนนี้เป็นโอกาสของเราแล้วเราต้องดูดีๆนะ อย่างตอนเนี้ยทุกคนก็ว่าตัวเองดีนั่นนะการหาเสียงไม่มีใครบอกไม่ดีนโยบายออกมาดีหมดนะแต่คุณต้องดูว่าเขาทำได้ไหมนโยบายที่เขาพูดไปเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าเอ้ยมันมีความเป็นไปได้ไหม บางคนบอกจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ บางคนพูดไปยันอะไรเขาเรียกสิ้นลมไป ยังไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย นะ การ เลือกตั้งเนี่ยผมดูมาเยอะ ผมคลุกคลีกับนักการเมืองก็เยอะ ผมนี่นะ เคยหาเสียงให้ไม่รู้กี่คน นะ จนผมเนี่ยขอร้องเลยว่า อย่าแล้วผมช่วยตรงไหนได้ผมก็ช่วยเพราะอะไรไหม ผมช่วยพรรคนี้พรรคนี้ก็ไม่พอใจเพราะผมรู้จักไม่มันกระจายกันมาอยู่อ่ะแล้วผมไม่เข้าใจอย่างนักการเมืองที่ย้ายพรรคย้ายพรรคเนี่ย มันมีอุดมการณ์หรือเปล่า คุณมีอุดมการณ์เนี่ยคุณย้ายเพื่ออะไร บางคนไปย้ายบอกว่าเอ้ยมองแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปอันนี้จะไอ้คนนี้จะได้เป็นรัฐบาลเอ้ยกระสุนเยอะ อย่างเงี้ยมันอะไรกันนะ เราต้องคิดเป็นเนี่ย การค้า ถ้าเราลงทุนเราก็หวังผล กำไร จากนั้นนี่เมื่อนักการเมืองเนี่ยเขาลงทุนไปเนี่ยเขาหวังอะไร คุณต้องคิดให้เป็นนะ ผมไม่สามารถก้าวล่วงไปว่าเขาเข้าไปเพื่อไปกอบโกยอะไรผมไม่กล้าพูดตรงนี้ ผมให้ทุกคนช่วยกันพิจารณา คุณดูดีๆเนี่ย เวลานั้นปุ๊บมันมีการฟ้องร้องเยอะแยะไปหมด และบางคนเนี่ยนะผมยังไม่เข้าใจเลยว่า อยู่ดีๆก็สบายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเดือดร้อนแต่ไปหาเรื่องเดือดร้อน พอเล่นการเมืองปุ๊บเนี่ยปัญหามาเลยตอนยังไม่เล่นไม่เป็นไร แต่คนที่มีใจมุ่งหวัง เข้าไปเพื่ออยากจะไปให้ประเทศเจริญก็เยอะ ฉะนั้นผมบอกคุณต้องเลือกดูดีๆนะ เลือกดูดีๆอย่างเนี้ยคุณเห็นไหมย้ายกันโอ้โหยังไงมันเป็นตลาดนัดแหละย้ายไปตรงนู้นย้ายไปตรงนี้ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่เชื่อครับว่าไอ้เรื่องบ้านใหญ่บ้านเล็กเนี่ย นะถ้าคุณไม่เลือกเนี่ยให้เขาบ้านใหญ่ไหนนั้น ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วคุณจำไว้นะการเข้าคูหากาไม่มีใครสามารถรู้ว่าคุณกาไม่กา อย่าไปเชื่อนะเขาบอกรู้ รู้ที่ไหนเขาไม่ได้เป็นหูทิพตาทิพเนี่ยเขาได้รู้ <coughs> ผมเนี่ยผ่านมาตัวเองเลยเนี่ย ผมเคย เจอนักการเมืองเดินมาถามบอกว่า เข้าไปกายังซึ่งผมไม่ได้กาผมก็บอกผมกาแล้วเพื่อตัดปัญหาก็ได้ไม่ต้องมาถาม ผมจะไปกา เร็วๆได้ไงผมก็เดินไปเดินมาแล้วผมนึกจังหวะว่างๆผมก็ค่อยไปกาผมกาใครผมก็ไม่บอก เขาจะรู้มาฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะบางคนก็บอกเฮ้ยทางรับตังค์เข้ามาแล้วไม่กาเขาเดี๋ยวยุ่งนะไม่จริงนะ แล้วคุณดูดีๆนะเที่ยวเนี่ยนะ ผมดูแล้วเนี่ย อะไรไม่มีใครที่จะได้เด็ดขาดแล้วผมมองนะไอ้200กว่าเสียงขึ้นไปกึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่พรรคใหม่ก็เกิดเยอะ เพราะอะไรฮะ เพราะกฎหมายเลือกตั้งทั่วประเทศเขาได้คะแนนมาขนาดนี้เขาจะได้สสกี่คนอะไรเงี้ย นะ อันนี้จริงๆเมื่อก่อนผมรู้นะตอนหลังเนี่ยผมลืมไปหมดเพราะว่า ผมไม่อยากไปสนใจเรื่องการเมือง นักการเมืองบางคนเนี่ยนะ น่าเห็นใจ เขามีจิตมุ่งมั่น ที่จะช่วยประเทศชาติเจริญแต่ น้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟเขาคนเดียวเนี่ยหรือเขา นิดเดียวเนี่ยเขาไปต่อต้านยังไงสู้ไม่ไหว คุณเห็นไหมบางคนอุดมการณ์ดีๆเลย แต่พอเข้าไปเข้ามาอยู่ไปสักพักหนึ่ง อุดมการณ์เปลี่ยนแปลงหมด แล้วบางคนนะถามว่าไปเกลียดเขาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ว่าจะเกลียดอ่ะ ก็อย่างนี้ก็มี เอ๊ะไปเกลียดพรรคในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็จะเกลียดอ่ะบอกไปฟังเขาเล่าว่ามาฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสของคุณแล้ว คุณเฟ้นดีๆดูดีๆนะแล้วคุณก็จะได้คนดีเข้ามาบริหารประเทศนะขอฝากไว้เท่านี้ครับ
เฮียเอี่ยมบางแค ที่ใครหลายคนรู้จัก ทุกวงการยอมรับ แกชอบช่วยเหลือสังคม พาเพื่อนพ้องน้องพี่ ตั้งสำนักข่าวกล้าลุย ใครเดือดร้อนมาคุย เราสื่อกลางช่วยได้ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ กล้าลุยกล้าตีแผ่